จากหนึ่งสู่อนาคต มีพยานของไทยริม ณ คืนวันของการกีฬา รังสรรค์มหัศจรรย์ นิรมิตภาพการถวายกตัญญูตา ต่อพระผู้พระราชทานสายแสงแห่งพระบารมี สู่วิถีชีวิตชาวไทย พระบาท พระปรมรามาธิบดีสิริ มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10
และนี่คือการจุดไฟแห่งกระถางคบเพลิง ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่ 38 นครสวรรค์เกมส์ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงทั้ง 5 คนอีกครั้งครับ
ค่ะ ตอนนี้ไฟแห่งกีฬาถูกจุดขึ้น ณ สนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้ ยิ่งใหญ่ตระการตามากเลยนะคะ
เอาไปลง
และก็ขอบพระคุณนะคะเจ้าหน้าที่และนักกีฬาทุกท่านเลยค่ะ
คนดูน่าจะเยอะ
ลำดับถัดไปจะเป็นการแสดงพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา
แต่ต้องเบาเสียงด้วยนะคะ
38
แสบหูมากเลย
เราขอเชิญนะคะสาวงามผู้ถือป้าย ผู้ถือธง หัวหน้าคณะนักกีฬา นักกีฬาทุกท่านค่ะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ขอให้เคลื่อนขบวนออกทางซ้ายของสนามนะคะ ส่วนฝั่งขวามือของพิธีกรก็ขอให้เคลื่อนขบวนออกทางขวา